So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd
สำหรับช้างศึก U ยี่สิบสาม ที่ประเดิมชัยนัดแรกอย่างสุดเจ๋งปราบอิรัก ในเกมเปิดหัว U ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียไป สองประตูต่อศูนย์ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะฮะ ซึ่งหลังจากที่จบเกมแฟนบอลอาหรับและชาวอิรักต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด นี่ถ้าหากว่าเผาเพจได้ก็คงจะเผาไปแล้วนะครับ แค่เพจเดียวก็ปาเข้าไป สามพัน กว่าคอมเมนต์ ถ้าหากว่ารวมเพจต่างๆ คงไม่น่าจะต่ำกว่าหมื่นคอมเมนต์แน่ๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปส่องดูกันหน่อยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราไปติดตามกันนะครับ ว่าแต่ช่วยซ้อมให้กับทีมชาติไทยอยู่เหรอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เล่นกับไทยอย่างกับว่าเล่นกับเกาหลี ดูมันช่างยากลำบากเหลือเกิน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ความโง่ของโค้ชเล่นไม่มีรูปแบบหาอะไรเลย วิเคราะห์คู่แข่งก็ไม่เป็นเล่นประมาทจนได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรก เสียโควต้าเปลี่ยนตัวในการแก้เกมไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะความโง่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศไทยเขาพัฒนาขึ้นหรือว่าเรามันตกต่ำลง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ไม่น่าเชื่อกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย ไม่คิดจริงๆว่าพวกเขาจะมีศักยภาพขนาดนี้ หรือว่าเรามันห่วยแตกเองวะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ การวิเคราะห์อ่านเกมมันไม่ได้เรื่อง ดังนั้นเขาจึงต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรก คอมเมนต์ถัดมานะครับ เล่นกันโคตรช้าและเล่นภายใต้ความกดดันตลอดการแข่งขัน การคัดเลือกตัวนั้นไร้ประโยชน์ ไม่มีตัวทำเกมและยิงประตูได้เลย คอมเมนต์ที่แปดนะครับ สาเหตุของการพ่ายแพ้นั้นเกิดจากโค้ชผู้เล่นหมายเลขสิบและฮารามัสตามทีมคู่แข่งก็ไม่ทัน คอมเมนต์ที่เก้านะครับ มันเห็นได้ชัดว่าเทคนิคการเล่นของทีมคู่แข่งดีกว่าเรามาก ทั้งมีความเร็วแล้วก็ความเฉียบคม ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ นี่คือความสามารถของโค้ชปัญหาของอิรัก ไม่ใช่แค่ฟุตบอลแต่ยังรวมไปถึงการเลือกที่รักมักที่ชัง ความสัมพันธ์แบบนี้คือบ่อนทำลายประเทศ ถึงขั้นเลวร้ายที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมชาติไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีความก้าวหน้า พวกเขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพ มีศักยภาพทางร่างกาย และมีความแข็งแกร่งแถมยังมีเทคนิค ขนาดฉันยังรู้สึกประหลาดใจกับการเล่นของพวกเขาเลย มันสมควรแล้วที่พวกเขาได้รับผลตอบแทนในเกมเมื่อวานนี้ เพราะด้วยการจัดระเบียบการป้องกันที่ใช้ในการรับมือ กับผู้เล่นสูงใหญ่ใช้ความเร็วในการตอบโต้ มีวินัยในการเล่นกระหายมุ่งมั่น และโจมตีอย่างรวดเร็ว พวกเขาเล่นได้อย่างน่ากลัว ทีมชาติอิรักนั้นดูเหมือนค่อนข้างที่จะโชคร้าย ล้มเหลวในการเล่น ผลงานก็ไม่ดีเอาซะเลย หวังแค่ว่าโค้ชของทีมจะได้รับการพิจารณาอีกครั้ง ในการวางแผนการแข่งขันเกมต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องอื้อฉาวจะได้ไม่ขายขี้หน้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดนี้โค้ชแล้วก็ผู้ช่วยทีมงาน ต้องรับผิดชอบเป็นอันดับแรกตามด้วยผู้เล่น รวมทั้งสื่อที่พากันยกยอปอปั้นว่าทีมมีความสามารถที่จะคว้าแชมป์โน่นนี่นั่น ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นี่สินะ ระดับที่แท้จริงของทีมชาติอิรัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอพระเจ้าคุ้มครองฟุตบอลอิรักแทนเราด้วยเถินมันเป็นทีมที่ทำให้เราหัวเราะได้เสมอในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย พวกเขาบอกว่าทีมนั้นเตรียมที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ในทัวร์นาเมนต์ <laughs> มันช่างตลกสิ้นดี วันนี้พวกเขาแพ้กับทีมชาติไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ทีมชาติอิรักเป็นรองทีมชาติไทยอย่างนั้นหรือ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมชาติอิรักนั้นยังคงจมอยู่กับชื่อเสียงเก่าๆในอดีต เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจนทำลายความทะเยอทะยาน คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันเป็นชัยชนะอันน่าเหลือเชื่อของประเทศไทย คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ เสียเงินเสียเวลาแพ้ไทยถึงสองลูกบอกเลยว่าโคตรน่าอาย คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ ไม่มีอะไรใหม่โค้ชขยะผู้เล่นขยะสมาคมไอ้พวกโจร ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ประเทศไทยเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยในการเล่น จัดระบบการเล่นที่ทำให้สามารถเล่นได้สบาย ไม่มีผู้เล่นอิรักคนไหนที่สามารถยิงเข้าเป้าเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าทีมชาติอิรักเป็นทีมที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม มีการป้องกันที่แย่และโค้ชที่ไม่มีวิธีการแก้เกม ก็มีแฟนบอลชาวอิรักนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เป็นทีมที่อ่อนแอที่สุดในทัวร์นาเมนต์ต่างหากพวก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผลงานที่น่าละอายแล้วก็น่ารังเกียจสำหรับฟุตบอลอิรัก สมาคมฟุตบอลอิรักนั้นต้องใช้โค้ชต่างชาติ เช่นเดียวกันกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า คุณน่าเป็นโค้ชที่ดี ถ้าคุณมีจิตสำนึกก็ไปยื่นใบลาออกทันทีซะเถอะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกตรงๆว่าทีมชาติอิรักชุดนี้เตรียมทีมมานานแล้วนับปี แต่สิ่งที่เห็นในวันนี้คือมันน่าผิดหวังมาก แพ้แม้กระทั่งทีมชาติไทยซึ่งไม่กี่เดือนก่อน ไทย U ยี่สิบสาม เคยแพ้จอร์แดนมาแล้วด้วยซ้ำ พวกเขาโดนยิงไปถึงสามลูก แต่เรากลับไม่มีปัญญาที่จะเอาชนะไทยได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ นี่คือปรัชญาแนวคิดการคุมทีมของโค้ชอิรัก คือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในครึ่งแรก ก็มีแฟนบอลชาวอิรักนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ นั่นคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขาล้มเหลวในการคุมทีมไง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในการแข่งขันเอเชียนคัพก็เห็นแล้วว่าทีมชาติไทยนั้นไม่ธรรมดา มันบ่งบอกว่านักเตะไทยในตอนนี้ไม่เหมือนเดิม พวกเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะต่อกรกับทีมชั้นนำในเอเชียแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่า แพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ที่เข้าใจเรื่องของกีฬานะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิ่งที่น่าขำที่สุดคือก่อนทัวร์นาเมนต์ต่างพากันคาดหวังว่าเราจะเข้าชิง คอมเมนต์ถัดมานะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ดังนั้นไทยจึงเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียตะวันตก ในขณะที่เรากำลังหลับ การไปโอลิมปิกที่ปารีสนั้นเป็นได้เพียงแค่ฝันเท่านั้น เพราะแม้แต่ทีมชาติไทยก็ยังเอาชนะพวกเขาได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบ นะครับ ทุกคนต่างมองว่าเหตุผลที่พ่ายแพ้นั้นเป็นเพราะโค้ชและก็ผู้เล่น ไม่มีใครเอ่ยถึงเหตุผลของการแพ้ เพราะทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็ทรงพลัง รู้วิธีการเอาชนะ แม้ว่าจะเป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์เลยแม้แต่น้อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันดับโลกของทีมชาติอิรักเมื่อเทียบกับไทยแล้ว มันโคตรช่างน่าผิดหวังเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไปโอลิมปิกมันจบเห่แล้ว เป็นได้เพียงแค่ตัวตลกเท่านั้นแหละ การแพ้กับทีมชาติไทยมันช่างน่าขายขี้หน้า ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การพ่ายแพ้ ปัญหามันอยู่ที่ระดับมันตกต่ำย่ำแย่ลงต่างหาก การเล่นกับไทยพวกเขารอดชีวิตจากการพ่ายแพ้ที่หายนะมาได้ เพราะมันเกือบจะโดนยิงเป็นโหลซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่คือความประมาทของเหล่าบรรดาผู้ฝึกสอนของทีมชาติอิรัก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราพ่ายแพ้ต่อไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบห้า นะครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไร เพราะทีมชาติไทยนั้นดีกว่าเราเยอะ ซึ่งทีมชาติอิรักยังคงยิงพยอง แม้แต่แฟนบอลชาวอิรักก็ยังไม่มีใครเคารพคู่แข่งเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ รูปแบบการเล่นที่เป็นมาตรฐานของทีมชาติอิรักนั้นไม่สามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มเกม สำหรับประเทศไทยนั้นพวกเขาเล่นบอลกันเร็ว และเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดมานะครับ การที่ประเทศไทยชนะเราในวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะสามารถขัดขวางเราไม่ให้คว้าแชมป์คิงคัพในแผ่นดินไทยได้ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวอิรักท่านสุดท้ายนะครับ บางทีทีมชาติอิรักอาจจะกำลังสร้างสถิติใหม่ วันนี้พ่ายแพ้ให้กับไทยต่อไปวันข้างหน้า เราก็คงจะแพ้ให้แม้กระทั่งอินเดีย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอิรักบางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป สองประตูต่อศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะ วันนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Pain that's deep inside is What defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you.